ขอบคุณน้องอิทธิพัฒน์ตะเภาพงศ์ด้วยนะคะสำหรับการ donate ผ่านช่องทาง True Money และถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วย support กันผ่านช่องทางนี้นะคะ ก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะ การปลดล็อกอันต่อไปนะคะ Complete a Bounty เราจะต้องมาล่าค่าหัวผู้เล่นที่อยู่ในเกมนะคะ โดยที่เราจะไปรับ quest กับเจ้า character ตัวไหนก็ได้ที่มันมีให้ขึ้นรับนะคะ พอเวลาที่รับแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเจ้าคนที่เป็นเป้าหมายของเรานะคะ คนที่เป็นเป้าหมายของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในวงกลมสีทอง ถ้าเกิดว่ามองใน minimap หรือว่าเปิด map ใหญ่ก็จะเห็นนะคะ วิธีการฆ่าเนี่ยก็จะฆ่าด้วยอะไรก็ได้นะคะ ขอแค่เขาตายเท่านั้นเองค่ะ จะเราฆ่าเพื่อนฆ่าหรือคนอื่นที่เป็นศัตรูของเราฆ่าก็ได้เหมือนกันค่ะ เป้าหมายคือแค่ให้คนนั้นตายก็พอค่ะ แล้วก็ทำ Bounty เนี่ยแค่ครั้งเดียวก็จะได้ปลดล็อกในส่วนของหัวเจ้า Mandalorian ไปค่ะ แล้วการที่เพื่อนๆจะได้ quest นี้มานะคะ ก็จะต้องทำเลเวลให้ถึงใน Battle Pass โดยที่เวลาที่เราไป level up ใน Battle Pass ใช่ไหมคะ เราก็ได้ skin บางตัวมาเนี่ย มันก็จะมี quest ที่ติดมาด้วย ดังนั้นพอเพื่อนๆทำ quest ที่ติดมานะคะ มันก็จะปลดล็อกสไตล์ของเจ้า Mandalorian ค่ะ อ้าว เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่าทรายได้ทั้งทองได้ทั้งของ แล้วก็ยังได้ปลดล็อกสไตล์ด้วย ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop ได้เลยค่ะ จากนั้นดูที่ขวาล่างนะคะ แล้วก็กดที่ Support a creator ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใส่เนี่ย มันจะขึ้นว่า None ค่ะ พอที่เรากดมาแล้วนะคะ มันก็จะมีกล่องข้อความให้เราสามารถพิมพ์โค้ด เพื่อนๆก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็นโค้ดของทรายได้นะคะ จากนั้นก็กด Accept ค่ะพอเวลาที่กด accept แล้วเนี่ย ก็จะขึ้นว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อสินค้าในร้านค้า พวก skin พวก pickaxe หรือว่า glider นะคะ มันก็จะมีการบอกว่าการซื้อครั้งนี้นะคะ จะมาช่วย support ทราย